เรามาคุยถึงเหมืองแร่โพแทสนะคะซึ่งจริงๆเรื่องนี้เราอาจจะได้ยินนายกเศรษฐาพูดไปเมื่อตอนปลายปีที่ผ่านมานะคะว่าอยากจะเร่งทำให้เกิดขึ้นนะคะส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะทำให้ปุ๋ยเนี่ยนะคะสามารถที่จะทำได้ในบ้านเราอีกส่วนหนึ่งก็คืออานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องของอุตสาหกรรม EV โดยเฉพาะในส่วนของแบตเตอรี่นะคะแต่ในความเป็นจริงเรื่องของตัวเหมืองโพแทสเนี่ยนะคะเราพูดคุยกันมานับ 40 ปีแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้สำเร็จเลยสักเหมืองนะคะแม้ว่าในแง่ของตัวสัมปทานหรือว่าในแง่ของตัวสัญญาต่างๆจะเริ่มขึ้นเมื่อประมาณสัก 40 ปีก่อนนะคะ หลังจากที่นายกเศรษฐาทวีสินนะคะพูดคุยแล้วก็ประกาศชัดนะคะในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าอยากจะให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเร่งเครื่องสำหรับตัวเหมืองแร่โพแทสในช่วงปลายปีที่แล้วอย่างที่บอกไปผ่านมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้ต้องบอกว่ามีความคืบหน้าเป็นลำดับนะคะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูอดีตที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเรื่องนี้เองเป็นเรื่องที่สังคมไทยลุ้นกันมานานแต่ว่าก็ยังไม่คลอดนะคะหนึ่งในยุคหนึ่งก็คือเรื่องของตอนช่วงปี 2523 นะคะคือเหมืองแร่โพแทสในประเทศไทยเนี่ยนะคะในช่วงนั้นเนี่ยคณะรัฐมนตรีเนี่ยออกประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเชิญชวนบริษัทเอกชนบอกว่ามายื่นขอสิทธิ์สำรวจแล้วก็ผลิตแร่โพแทสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกระทั่ง 4 ปีต่อมาในปี 2527 ค่ะมีการลงนามสัญญากับเอกชนก็คือบริษัทไทยอะกริโกโปแทสนะคะโดยกลุ่มทุนอิตาเลียนไทยหรือว่า ITD นั่นเองนะคะโครงการนี้ต้องบอกว่าจริงๆก็ดูเหมือนจะเริ่มต้นขึ้นนานแล้วนะคะเกือบๆ 40 ปีแต่ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีโครงการไหนของบริษัทเอกชนรายใดที่เห็นผลเป็นรูปธรรมนะคะไปดูกันหน่อยดีกว่าว่า 3 ทุนใหญ่ที่เขาทำเหมืองเนี่ยเดินหน้าไปถึงไหนแล้วบ้างในวินาทีปัจจุบันนะคะอย่างที่แรกก็คือบริษัทไทยอากริโกโปแทสจำกัดนะคะซึ่งเป็นบริษัทแรกที่ลงนามไปเมื่อราวสัก 40 ปีก่อนเนี่ยปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมาเป็นบริษัทเอเชียแปซิฟิกโปแทสคอร์ปอเรชั่นจำกัดหรือว่า APPC กลุ่มนี้นะคะอิตาเลียนไทยหรือว่า ITD ถือหุ้นใหญ่ค่ะได้ตัวประธานบัตรมา 23 กันยายน 2565 หลังจากที่ลงนามไปเมื่อ 40 ปีก่อนเนี่ยนะคะเพิ่งจะได้ตัวประธานบัตรมาแล้วก็ตัวประธานบัตรนี้เนี่ยมีเวลา 25 ปีมูลค่าลงทุน 36,000 ล้านบาทในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีปริมาณการผลิตตลอดอายุโครงการอยู่ที่ประมาณ 33 ล้านตันนะคะถามว่าตอนนี้ล่าสุดเป็นอย่างไรความคืบหน้าคืออยู่ระหว่างการเจรจากับสถาบันการเงินค่ะอยากจะได้เงินสนับสนุนการดำเนินโครงการซึ่งถ้าสถาบันการเงินอนุมัติบริษัทบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งรัดการผลิตแร่โพแทสให้ได้ภายใน 3 ปีอันนี้คือบริษัทแรกที่ ITD หนุนหลังอยู่นะคะบริษัทที่ 2 คือบริษัทอาเซียนโปแทสชัยภูมิจำกัดมหาชนหรือว่า APOT จังหวัดชัยภูมิสัมปทาน 9,700 ไร่ตั้งแต่ 6 กุมภาพันธ์ 2558 ไปจนถึง 5 กุมภาพันธ์ 2583 นะคะ ประทานบัตรอายุ 25 ปีเหมือนกันเลยนะคะ มูลค่าการลงทุนเนี่ยค่อนข้างสูง 63,800 ล้านบาทนะคะ ในขณะที่กำลังการผลิตตลอดอายุโครงการ 17 ล้านตัน ก็น่าแปลกใจนะคะว่าเอ๊ะทำไมมูลค่าการลงทุนสูงกว่าตัวบริษัทแรกเนี่ยถึงเกือบ 2 เท่าในขณะที่ปริมาณการผลิตน้อยกว่าเกือบครึ่งนะคะ ความก้าวหน้าตอนนี้อยู่ระหว่างการขอปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็หาผู้ร่วมทุนก็คือยังไม่คืบหน้าว่างั้น ส่วนบริษัทที่ 3 คือบริษัทไทยคาลิจำกัดนะคะ ได้บัตรประทานเหมืองแร่โพแทสในพื้นที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา 9,000 ไร่ ประทานบัตรอายุ 25 ปีเหมือนกันนะคะ 7 กรกฎาคม 2558 จนถึง 6 กรกฎาคม 2583 ปริมาณการผลิตตลอดโครงการ 2 ล้านตัน มูลค่าการลงทุน 3,000 ล้านบาท ความคืบหน้าเป็นอย่างไร ตอนนี้อยู่ระหว่างการขอปรับรูปแบบทำเหมืองขุดเจาะแนวดิ่ง พูดอีกในหนึ่งคือทั้ง 3 บริษัทยังไม่ได้มีความคืบหน้าในแง่ของการลงมือแบบเต็มที่นะคะ แบบเป็นรูปธรรม เพราะว่าบริษัทหนึ่งก็บอกว่ากำลังขอ Project Finance อยู่ บริษัทหนึ่งบอกว่ากำลังปรับโครงสร้างหนี้อยู่ อีกบริษัทหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวขอปรับรูปแบบเป็นการขุดแนวดิ่งนะคะ ทั้งที่ได้ตัวใบเนี่ยไปก่อนหน้านี้แล้ว ถามว่าทำไมล่ะเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของเหมืองแร่โพแทสด้วยนะคะคาดการว่าค่ะบ้านเราเองประเทศไทยเนี่ยนะคะถ้าสามารถทำเหมืองได้สำเร็จเนี่ยเราจะมีตัวแร่โพแทสสกัดได้เนี่ยนะคะประมาณสัก 2 ล้านตันต่อปี ซึ่งเป็นโพแทสเซียมคลอไรด์แล้วก็แร่นี้สามารถนำไปสกัดให้เป็นโพแทสเซียมในการผลิตปุ๋ยเคมีได้แล้วก็จะสามารถลดการพึ่งพานำเข้าแร่โพแทสเพื่อใช้การผลิตปุ๋ยจากต่างประเทศได้ถามว่ามันมูลค่ามากน้อยแค่ไหนปัจจุบันเนี่ยเรานำเข้าแร่โพแทสประมาณปีละ 800,000 ตันนะคะมูลค่านำเข้าสูงถึงประมาณ 7,600 ถึง 10,000 ล้านบาทแล้วก็ยังสามารถนำส่วนของแร่นี้ไปต่อยอดอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ได้ด้วยดังนั้นถ้าสามารถผลิตแล้วเดินเครื่องเหมืองได้สำเร็จเนี่ยนะคะประโยชน์ต่อเศรษฐกิจจะมี2ส่วนด้วยกันที่มีการประเมินไว้ส่วนแรกคือภาครัฐค่ะภาครัฐเนี่ยจะได้ค่าภาคหลวงแร่7%คิดเป็นเงินประมาณ 35,000 ล้านบาทแล้วก็จะเกิดการจ้างงาน 1,000 คนส่วนเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินในพื้นที่ประทานบัตรก็จะได้ค่าทดแทนนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าค่าลอดใต้ถุนเนี่ยอัตราไร่ละ 45,500 บาทแล้วก็แบ่งเฉลี่ยจ่าย 24 งวดตลอดอายุประทานบัตรนะคะนอกจากนี้ถ้าดำเนินการแล้วเสร็จคาดว่าจะสามารถจัดสรรจำหน่ายปุ๋ยสูตร 0060 ราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดไม่น้อยกว่าร้อยละ 15 ได้ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่นะคะซึ่งเรื่องนี้คุณพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะบอกเร็วๆนี้ว่าถ้าผู้รับสัมปทาน3รายที่เมื่อสักครู่บอกไปที่ชัยภูมิอุดรธานีนครราชสีมาได้สัมปทานไปแล้วแต่ว่าดำเนินการไม่ได้หรือว่ายังไม่ดำเนินการเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็หน่วยงานบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งและในการหา ผู้ดำเนินการรายใหม่เข้ามาดำเนินการแทนนะคะเพราะว่าเป้าหมายสำคัญที่สุดก็คือสนับสนุนการทำเหมืองแร่โพแทชเพื่อช่วยเกษตรกรไทยให้ได้ปุ๋ยราคาถูกให้ได้ปุ๋ยที่ผลิตในประเทศเพราะว่าแร่เองเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการผลิตปุ๋ยนะคะแต่ว่าตอนนี้มีแร่ในบ้านเราแต่ไม่สามารถนำมาใช้ได้แล้วก็ระหว่างนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวก็จะมี NGO ก็ไม่แสดงความไม่เห็นด้วยนะคะมีการประท้วงด้วยเหมือนกันเพราะเขาบอกว่าการทำเหมืองเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์คือทำให้น้ำมันเค็มแล้วก็ไปส่งผลต่อพืชผลทางการเกษตรในภาคอีสานซึ่งเป็นรายได้หลักของเกษตรกรด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องตามกันนะคะว่าสิ่งที่นายกเศรษฐาตั้งใจอยากจะให้คลอดให้เร็วเนี่ยจะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าก็ดองกันมานานถึง40ปีด้วยกันละค่ะ
อันนี้เป็นโพแทสเซียมที่มีจริงนะไม่ได้เหมือนนิกเกิล ตอนนั้นนิกเกิลบอกว่ามีอันดับ3ของโลกสรุปคือไม่ใช่แต่นี้มีจริงนะครับ
<chuckles> ค่ะ อื ม อืม
ท่านอาจจะถามว่าแล้วโพแทสเซียมมันเกี่ยวข้องอะไรกับปุ๋ย
อืม
เวลาปุ๋ยที่เกษตรกรใช้เขาใช้ปุ๋ย NPK ใช่ไหมครับ
อะฮะ
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม
อา
ไอ้โพแทสเซียมคือไอ้โพแทสเซียมตัวเดียวกันนี่แหละครับเราจะได้พอรู้แต่ว่าตัวที่อยู่ในตารางธาตุตอนเด็กๆจะงงมากชื่อโพแทสเซียมตัวย่อคือ K
อะฮะ
ก็แต่ว่าจะได้พอรู้ NPK เนี่ย K ตัวหลังมาจากโพแทสเซียมนี่แหละครับฝากกดติดตามกดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ